หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีคจองบูธ0901978310
ก่อนหน้านี้เด็กฝึกงานของเราได้ลองออกแบบคิดแบ่งโซนตามฟังก์ชันการใช้งานอย่างมืออาชีพเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาเดินดูเนอะว่า signature ของร้านอ่ะมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเรายืนอยู่ตรงเตาพิซซ่าที่พี่บอกว่าเราอยากให้คนเนี่ยเห็นจากทุกมุมใช่ไหมมันก็จะเป็นโค้งๆสอบรับเข้ากับตัวอาคาร
บางสถานที่นะคะ เรามองเข้าไปก็รู้เลยว่าอะไรสำคัญที่สุด นี่แหละค่ะ คือจุดที่นักออกแบบตั้งใจให้ทุกคนหันไปโดยไม่ต้องบอกเลย
แล้วเขาเอาไม้มาวางไว้ทำไมล่ะคะ
ใช้ฟืนจริงๆอ่ะเพื่อทำพิซซ่าใช่ไม้ฟืนจริงๆเราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
ฟืด อ๋อรู้แล้วที่เอาไม้มาหนึ่งอันแล้วก็เอาไม้มาอีกอันอันเล็กกว่าก็ให้มันมีไฟติด
เตาเนี้ยพี่ก็เลือกเป็นสีเงินเนี่ยให้เข้ากับตัวชุดครัวสแตนเลสที่เราจะสั่งเข้ามา
มันเป็นสีเทาค่ะ
มันเป็นสีเทาโอเคอันเนี้ยก็คือเป็นอุปกรณ์ในการทำงานของเราเนอะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอันเนี้ยเรียกว่าตลับเมตรอันเนี้ยเป็นแบบ
ดูก็มีค่ะ
โอ้ยมีเหมือนกันเยี่ยมเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
วันนี้ชาบูได้ลองคิดลงมือและใช้ตลับเมตรแบบเด็กฝึกงานตัวจริงเลยล่ะค่ะ
ขอเล่นด้วยสิ
ขอเล่นด้วยสิ มาเราเข้ามาข้างในกันเลย
โอ้แล้วเขาเอาต้นไม้มาไว้ข้างในได้ด้วยเหรอคะ
เราอยากให้เอาสวนจากข้างนอกมาสัมพันธ์กับข้างในไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูรู้จริงไหม อันนี้
อืม
ของจริง
เคยเป็นของจริง <laughs> ตอนนี้มันเป็นของปลอม
ต้นไม้ของจริงส่วนก้านของปลอมเพราะ
ใช
เห็นไหม่
ใช่ครับ
เขาหาไม้มาเจาะรูแล้วก็เอาของปลอมมาใส่
ใช่เราดึงเอาธรรมชาติข้าง นอกเข้าไปอยู่ข้างใน
Listen you listen พี่บิวค่ะโซนนี้คือโซนอะไรเหรอคะ
โซนเนี้ยเป็นโซนร้านอาหารเนอะเราออกแบบมาเพื่อรับรองแขกที่อยากจะมารับประทานอาหาร
แล้วพี่บิวจะออกแบบเป็นยังไงเหรอคะ
ที่เราออกแบบไว้อะเรามีเอาต้นไม้จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาสู่ข้างในแล้วเรามีกระจกเนี่ยเราอยากให้คนที่มานั่งทานอาหารนะครับเห็นต้นไม้ในสวนของเราแล้วต้นไม้ที่อยู่ในเนี้ยจากทุกๆมุมครับ
อ๋อเผื่อเขาจะรักธรรมชาติว่าด้านนอกก็มี
สิ่งที่เราคิดไว้
แล้วถ้าเราอยู่บนหลังคาจะเห็นเตาผิงไหมคะ
โต๊ะยาวเท่าไหร่ครับตกเลขเท่าไหร่
5 เซนติเมตร
50 54
54
ช่วยพี่จับอันนี้หน่อยมา ห้องน้ำอยู่ทางนี้
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์ยักษ์เล็กยักษ์ยักษ์ไหล นี่คือโซนอะไรเหรอคะ
อ๋อตรงนี้เป็นโซนพักคอยก่อนจะมาเข้าไปในร้านอาหารครับ
art toy เขาจะแจก art toy ด้วย
เขาเรียกพักคอย
art toy
ใช่ไม่ใช่อาร์ตทอยไปเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน
ไม่ใช่แค่การวาดแปลนบนกระดาษ แต่เด็กๆได้เห็นแล้วว่าการออกแบบที่ดีคือการใส่ใจความรู้สึกของคนที่เข้ามาใช้งานจริงๆค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างสกายพักหายเหนื่อยแล้วเหรอครับ
เอ้าพ่อใครเหนื่อยแล้วเหรอ
พักหายเหนื่อยยังหายแล้วไป ตรงเนี้ยมันมีสวนอยู่ พี่อะจงใจออกแบบให้เด็กๆเลยนะอย่าเพิ่งวิ่งเล่นสิ
เดี๋ยวกลับมานี่ก่อน
ก็ตรงเนี้ยพี่ตั้งใจออกแบบไว้ให้เด็กๆเลยอยากให้ช่วยคิดกันหน่อยนะว่าส่วนที่ออกแบบให้เด็กๆตรงเนี้ยเราควรจะไปทำอะไรกันดี
คิดไม่ออก
สกายคิดออกไหมครับ
ไม่
สงสัยต้องเติมพลังกันแล้วล่ะ
โอ้ใช่ต้องเติมพลังสมองค่ะ
แบบนี้ต้องเติมพลังสมองด้วยการดื่มนมแล้
เย้
ว นี่เล
เย
ย
้
โฟร์โมสต์ Omega Smart Go 1 Plus มี DHA สูงถึง 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน และวิตามิน B12
อ๋อคิดออกแล้ว
เติมพลังกันแล้วมีไอเดียอะไรกันบ้างครับ
มีสไลเดอร์ยักษ์
สไลเดอร์ยักษ์แล้วชาบูกันเหรอครับ
ตรงกลางหนูอยากให้มีเป็นสนามเด็กเล่นค่ะส่วนตรงนี้อยากให้มันมีเป็นบ่อบอลแล้วก็ตรงนั้นให้มีเป็นบ่อทรายค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยไว้เดี๋ยวตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไอเดียเนี้ยไปใช้นะ
ต้องใช้จริงๆนะคะถ้าไม่ใช้ไม่รักเนาะ
โอ้ยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์เนอะ
แล้วสระน้ำล่ะสระ
ได้ สระน้ำเลยเหรอ
น้ำไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ เอาไว้ล้างเท้าไงเอาไว้ล้างเท้าจากเล่นทรายเสร็จ
<laughs> ได้
แค่เติมพลังที่เหมาะสมไอเดียก็มาเต็มค่ะ เด็กๆคิดไอเดียได้ใหม่ด้วย โฟร์โมสต์ Omega Smart Go 1 Plus
วันนี้มาฝึกงานกับพี่เนอะฝึกงานเป็นสถาปนิกเราได้เรียนรู้เรื่องการวาดรูปนะครับการมาดูไซต์งานการฝึกลองใช้ตลับเมตรเป็นยังไงกันบ้าง
ได้ความรู้ค่ะ
ได้ความรู้ใช่ไหม
แล้วก็ได้ความสนุกเพราะได้วาดรูป <laughs> สนุกมากเลย
สนุกมากเลยเหรอครับ
แล้ววันนี้เนี่ยรู้สึกว่าผ่านไหมคะพี่บิว
ขอคิดดูก่อนนะ ก็วันนี้ทั้งคู่ก็ทำได้ดีนะครับผ่านแน่นอน เย้ สำหรับเด็กๆที่อยากเป็นสถาปนิกเนอะพี่ก็อยากจะฝากไว้แล้วก็นอกจากฝึกวาดรูปแล้วเราก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตเนอะนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนเนอะก็จะมีโอกาสเป็นสถาปนิกที่ดีในอนาคตได้ครับ
และอย่าลืมเติมพลังด้วยโฟร์โมสต์โอเมก้าสมาร์ทโกค่ะ
เติมพลังได้ทุกวันกับ โฟร์โมสต์ Omega Smart Go 1 Plus ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่บิวมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าน้องชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย สนับสนุนโดยโฟร์โมสต์โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส ฉันมีฝาแฝดเธออย่ามาตีฉัน ย่า
ถูกต้องอันนี้คือกลิ่นหญ้า